ดูนี่ดูบอส เราอยู่นี่แหละ แยกนี้ ชิโจ
ละ นี่ไง โอ
ใช่เหรอ้
ว้าว
ตรงนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ มาแล้วไม่ใช่กิโมโนมาแล้ว
เฮ้ยไหนไหนไหนเอ้ยใช่เต็มเต็ม
ไม่ใช่กิโมโนมาแล้ว แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
ใช่ป่ะ เออไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
หรือเขาเพิ่งลบหน้าป่ะป่ะ
แก่มาก แก่มากแก่แบบแก่มาก
นี่เนี่ยมีคนลงคนลงแท็กซี่แล้วคนลงแท็กซี่
คราวแม่ นี่นี่เนี่ยเออต้องไปดูอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย พวกคนแก่เก่าๆอะที่นั่งแท็กซี่มาเขามีอำนาจในการเขานี่ไง นี่ไงอ๋อเนี่ยมีมีนี่มีคนพาเที่ยว
เนี่ยเต็มเลยอ่ะ เนี่ยเต็มเลย ร้านอ่ะ
นี่คือเขาก็จ้างออกมาปะ เขาถึงมาเดินนำแล้วพาถ่ายรูปอย่างนี้ได้อะ เนี่ยเขาจ้างออกมาปะ ใช่เขาจ้างเขาจ้างเขาจ้างออกมาปะ
อืม เขาเป็นไกด์เขาก็ขันไปแล้วดิ
แล้วเป็นไก่
อ๋อ
นี่ร้านขายกิโมโน
อะไร
เกชาชอบเดินอย่างนี้นี่
คิด คิดอะไรออกก็ลำเลย รถมาเฮ้ย
กุกกิ๊กกับปะดบนมือก็
รถมารถมา
เมื่อกี้แท็กซี่ลงตรงไหนอะ
เฮ้ยแถวๆร้านพวกนี้เลย
พวกพวกในนี้ใช่ป่ะเห็นป่ะแล้วก็หายเข้าไปเลย
วงร้านพวกนี้เลย
หายเข้าไปเลย
แพงเหรอ เออว่ะ แค่ ข้าวเทมปุระแบบพันแปดร้อยเยน
สี่พันห้า
โอ้ย
สี่พันหนึ่งแต่ได้ทั้งชุด
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เล็กเดียว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เหมือนกับจานเปล่า
ดูดิ
เต้าหู้เต้าหู้แล้วก็เต้าหู้สี่พันหนึ่ง นะฮะชุดไหน
ห้าพันกว่า
เฮ้ยเรารีบเข้าไปเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ เฮ้ยเฮ้ยร้านนี้ชื่อไมโกะเลย แสดงว่ามีมือโกะ
ใช่ให้ชื่อร้าน นี่เขาทำใหม่ชัวร์ตอนแรกคงก็เป็นเสาแหละแต่นี่ลงดินหมด
อันนี้คือนี้ เรากำลังพูดถึงว่าพอดีเมื่อกี้ ไกด์เบื้อกควายของเรา มีความรู้มาบอกเราว่า ถนนเส้นนี้จะไม่มีเขาไม่ให้ขึ้นเสาไฟฟ้านะครับ เพราะว่ามันจะดู สกปรก
อืม
เลอะเทอะเหมือนบ้านเรา
ไม่สวยมันจะไม่สวยเออ
ไม่สวยก็คือมันจะไม่เห็นหลังคาอย่างเงี้ยจะไม่เห็นหลังคาจั่วจะไม่เห็นแบบโคมไฟสวยๆ
ใช่ ใช่
คือเขาจะให้ฝังลงดินหมดแล้วก็ขึ้นเป็นอย่างนี้แทน
ทำใหม่
เป็นเสาแท่งโคมไฟอะไรขึ้นมา
อืม
เพื่อให้ความสว่างบ้านเราก็จะระโยงระยางพันบ้านผมจนทุกวันนี้ผมเข้าบ้านตัวเองไม่ได้เพราะสายไฟเลยแหละ
ใช่ <laughs> เนอะ
ปิดประตูบ้านมัดบ้านผมจนคนในบ้านจะหายใจไม่ออกตาย
อันนี้เขาเอายาดมยักษ์มาวางนี้ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ตู้ไปรษณีย์
อ๋อเหรอ โพส <laughs> ไม่น่าเล่น
เราหากูรูสักคนหนึ่งไหมหากูรูสักคนยืนสัมภาษณ์เขาถามเขาเลยว่าแถวเนี้ย
ฮะ ได้ เนี่ยสัมภาษณ์ฝรั่งปะล่ะ ฝรั่งจะรู้ไหม
จริงๆป้ากิโมโนเมื่อกี้น่าคุยมากเลยนะ
เฮ้ยหลบหลบรถ คุณมัวแต่ไปเช็คอายุเขาอยู่
แล้วคนนี้เขามาถ่ายเขามาถ่ายไม้เปราะไม้ไม้ผุทำไมเนี่ย
อืม
เฮ้ยลุงคนนี้ลุงคนนี้แน่นอน
เขามากับลูกสาว
ต้องถามท้องที่เนี่ยไอ้เนี่ยคนคนใส่ชุดกิโมโนที่นี่ เอาละ นี่ไงถามป้าคนนี้ดิ
แพงอ่ะ
มาถามเขาดิลิน ถามว่ามีเกโกะ work ที่นี่เปล่า เขาบอกว่าอะไร
ดูเวลาตลอดคือมันมีเวลาเหรอ
เขาไม่เห็นได้ใส่นาฬิกาเลย
ไม่เขาบอกว่า
แล้วเขาดูข้อมือตัวเองทำไมไม่รู้
เคยชินไงเพิ่งถอด
อ่า ถามว่าแล้ววันหยุดวันนี้เกี่ยวไหมเขาไม่ทำงานใช่ปะ
ไม่เขาพูดว่าอะไรบ้าง
บอกว่าตอนเนี้ยมี มีร้านหนึ่งที่มีอยู่
ตอนนี้มีเหรอไหนตัวไหนอะ
เออเดินไป
แล้ว
อ้าวไปเร็ว ถ้างั้น แต่ของเขาเป็นร้านอาหารใช่ป่ะ กิออนคอร์เนอร์อ้าวหาเลย เนี่ยชัวร์ เนี่ยชัวร์ ชัวร์ ฟันธง สุดารุ แต่ต้องเป็น member แน่ๆ ชัวร์เพราะว่าในรูปที่เห็นก็หน้าทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้คือที่อาศัยอยู่หรือที่ทำงานของ เกโกะหรือไมโกะ แต่ว่าก็ต้องมี connection ที่จะเข้าไปได้
รถเมล์หมดกี่โมงก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนในการตามหา connection หรือเข้าไป
ให้รีบเดินไปนะไม่รู้ว่าเริ่มไปยัง
ให้ใกล้ประชิดที่สุด ใช่ไหมเสียงใช่เสียงไหมเสียงเขา entertain ลูกค้าอยู่หรือเปล่า
มีชื่อเลย
ลองรถ
ไม่ฟังฟังสิฟังบทสนทนาเราต้องเป็นนักสืบตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเปิดเลย
แน่ชัวร์
ไม่แต่เขาบอกว่าตึกชื่อกีอองคอนเนอร์นะ
ไป
นี่ไงกีออนคอนเนอร์นี่ไง
เนี่ยสถานเนี่ย หาเขาเนี่ยเนี่ยเป็นโรงโชว์ของไมโกะใช่ป่ะ นี่เหรอ
เหรอ ต้องเสียค่าเข้าอะไรนี่ปะ
เข้าไปดูกัน
มีทัวร์ลงเลยเหรอ
มีทัวร์ลงแสดงว่าเป็นเหมือนโรงละครแน่เลย
อ๋อ
ไม่ใช่บ้านแบบ
ครับ
ก็มาถึงแล้วเกียวโตที่เขาดูผ่านไป
ใช่นี่แหละเราเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็ไปถามเขาว่าตกลงว่าเราจะไปดูที่ไหน
ใช่แต่ว่าคำถามไทยชั่วโมงวันนี้ก็ต้องถามกันก่อน
ครับใช่ก่อนจะรับเสื้อเพลงกันไป
ครับผม ครับ
ถามคำถามมีอยู่ว่า
ครับย่านไหนที่มีเกชาอยู่เยอะที่สุด
ครับ
ครับผมข้อหนึ่ง
ครับ
กีออน
ข้อสอง กี่เลน ส่งคำตอบกันมาได้ที่
ใช่
ซี อาร์ เว้นวรรคตามด้วยคำตอบนะครับ
ครับ
ส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ สองสองศูนย์ศูนย์ส่งกันมาเยอะๆนะครับกี่เลน
ครับผม ครับคนที่เท่าไหร่ถึงได้รางวัล
คนที่ห้าแล้วกัน
คนที่ห้าถึงได้รางวัลครับผม
อ่าเราจะเลือกจาก เอส เอสที่ห้านะครับ
ครับผมแต่ถ้าเป็นกิเลนส่งมาเราให้เลย
ให้เลยใช่ครับถือว่าเพราะถือว่าดูถูกสติปัญญากันมาก
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> คนละรายการนะ
โอเคครับ
流す涙を隠すようにわざと傘もささず夜の街へ消えてゆくの。さよなら東京。